ก็
อ้วน อ้วน แต่อันนี้แต่อันนี้อันไหนดีดูดิอันไหนอ้วนกว่ากัน
แบบบรรยากาศเพิ่งเปิดร้านของร้านเฮียรักนะครับ
อันนี้จะ อ้วนกว่า
เหรอ
<laughs> ทุเรียนยังเอามาลงไม่หมดรถเลยนะครับ ตอนนี้
อ้วนอีก
ก็ลูกค้ารุมล้อมแล้วครับต้อง
ทำแรงไม่ได้ทำแรงไม่ได้มันถึงเนื้อ ปึ๊บ
อุ้ยอันนี้สุกไปอ่ะ
ลูกไปพอลูกไม่สวย
สำหรับพี่
เนื้อเหลืองมาก
สวย วันทุกที่
ลูกนะคะ วันนี้หมอนทองนะคะ กิโลกรัมละ190
ได้พี่ได้
สวยมากเลยจ้า
ได้
ไปสองลูกนะคะ
สองลูก
ที่มาจากไหนนะคะ
นนท์
นนทบุร
ขับมา30 กิโลเนี่ย
ี มาซื้อทุเรียนโดยเฉพาะใช่ไหมพี่
โดยเฉพาะเลยเนี่ย
3 กิโล
จองไว้แต่เมื่อวานเย็นแล้ว
เท่าไหร่นะเรา
3 โล
3 โล เดี๋ยวจำไว้ให้พี่เลย
31
31กับ3 โลเป็น6 โล1
โอเค
ทุเรียนหมอนทองสวยๆกันเลยจ้า3 โลกับ3 โล 1 วุฒ
1159
มาดูยาวๆกันเลยค่ะ
ดูครับดูทุเรียนเฮียรักเนี่ยเฮียรักดูครับ
อย่าง
บรรยากาศช่วงเช้านะเปิดร้าน เพิ่งเปิดเลยทุเรียนยังอยู่บนรถเลย
กรอบนอกนุ่มใน
ทุเรียนระยองเนื้อมันสวยนะ
สวัสดีค่ะ เนื้อมันจะเนียนกว่าจัน
ใช่ครับ
จะเนื้อหยาบกว่า
ก็ ไม่รู้นะแต่ผมว่ามันสวยดี สวยมากเลยแล้วก็สีก็ดีรสชาติก็ละมุน
ถ้าไม่มีจริงๆอันนี้จะอีกจัง มีระยองกับปาจีน
โอ้ยเนื้อ
นะครับใช่ครับ
โอ้ยเนื้อ
ก็ไปดูในช่องไหนเนี่ย
เชื่อ
ช่อง
ช่องแบกพุงไปเที่ยวครับ
แบกพุงไปเที่ยวนะครับดูไปดูคลิปในช่องแบกพุงไปเที่ยวเลยนะ
แบกพุงไปเที่ยวครับ แบกพุงไปเที่ยวคนมาดูเยอะเหลือเกินเลยต้องไปลงแบกพุงไปเที่ยวก่อน โอ้ยดู ป้าดเด้อเปลือกบาง
เป็นไงพี่
อืม
เจ้าของสะใจ
แต่ยังไม่เหมือนเมื่อวานน่ะ
เจ้าของสะใจ
อยากได้แบบเมื่อวานน่ะ
นี่
คนไม่หา
ภูใหญ่นี่ภูใหญ่ตัวนี้นี่
เหรอ
ให้ดู
เห็นทุเรียนหน้าร้านนิดเดียวนี่ไม่ใช่นะเขายังลงมาไม่ทันนะร้านเพิ่งเปิดเลยนะครับลูกค้ามารอก็เลยต้องปอกให้ลูกค้าก่อนนะ ยังอยู่ท้ายรถอีกเยอะเลยนะครับทุเรียน วันนี้มาถ่ายเร็วครับเพราะว่ามีออเดอร์ส่งให้ลูกค้าด้วยนะครับก็เลย ต้องมาถ่ายเร็วนิดนึงครับ
59นะหนุ่มนะ
ครับผม นี่
ระวังมันมีนะจ๊ะ
พี่ เอาภูแบบเมื่อวานนี้
เออ
นี่ นี่เลยนี่เลยนี่เลยที่พี่ต้องการ
แบบเมื่อวาน
ภูแบบเมื่อวาน
อุตส่าห์ขับรถมาตั้งไกล เอาแบบเมื่อวาน
อยากรู้ว่าภูแบบเมื่อวานเป็นแบบ
ทุเรียนไหมครับ
พี่ได้บัตรคิวยังคะ
ไหน ไปดูในแบบคุณไปเที่ยวครับ
ได้แล้วค่ะโอเคจ้า
แต่ทำมุ้ยยังไม่ถึงขนาดนี้เลยเนี่ย
นี่ยังไม่ถึงเมื่อวาน เอาอีก
ภูอวบภูอวบ
เอาต้องมีอีกลูกซะแล้วเนี่ย
บัตรคิวนี่ แล้วเธอหาแบบนี้ให้พี่ได้เนี่ย
นี่ มันต้องอันนี้แต่มันบางไป
บัตรคิวตรงนู้นเลยครับสีฟ้าครับ
เออมันนั่นไปในรถไม่มีเหรอ
นี่พี่มีอยู่นี่ลูกนี่
ดูเดี๋ยวเอามาดูเดี๋ยว
ด้านไหนบัตรคิวด้านไหน
นั่นครับฉีกเอาเลยครับ
เลขน้อยเลขไหน
เอาด้านเลขน้อยๆอ่ะ5ไหม จ้ะ
ได้แบบ
ต่อไปก็
ลูกนั้นที่เราลงคลิปมันภูใหญ่ประมาณเท่าไหร่
ให้รู้กัน
3โล 4 โล
มันห้าภูเต็มอ่ะ
จ้าเดี๋ยวหนูจัดให้
ก็ถึงบอกว่าเอาลูกใหญ่ๆไว้ให้พี่
คุณรุดไปไหมรุด เอาลูกใหญ่จัดมาให้พี่สักลูกหน่อย
ลูกอันนี้ไงภูกลมลูกบอล
เอาลูกใหญ่เลย
ถึงจะได้แบบนั้น
มันจะได้ว้าวใช่ไหมพี่
เออ
พี่จะไปบอกใครนะ ว่ามันสวยๆอ่ะ กิน <laughs> แอบมาคนเดียว
มันมีไม่เยอะเยอะ
เมีย
คนเดียว
เจ้าของร้านสวยเลย
<laughs> ขอบคุณนะครับ
เมียคนไหนครับคนนี้ใช่ไหม
มันเดี๋ยวคิดก่อนโอ้
เอาละเดี๋ยวหัวแตกหรอก
มันไม่มีไงก็เลยคิดหาไม่เจอ
ไม่น่าหัวแตกนะน่าจะเป็นรูมากกว่านะโดนกับเปลือกทุเรียนนะ
ได้ ไปเฮียตรง ไปหามาให้สักครู่เดี๋ยวไปเลย เรียบร้อยไป เอาลูกมาดูภูนี้นะจ๊ะ มันจะสวยกว่าเมื่อวานนี้ไหมพี่ ผมว่ามันสวยกว่าเมื่อวานอีกนะลูก เดี๋ยวนะครับใจเย็นนะครับทุกคน วันทูที่ บู เฮ้ยพี่
โอ
สุดยอด
<laughs> นี่ครับ
อันนี้คิวที่สองแล้วครับ
ประมาณ ครึ่งโลอ่ะ
อ่ะ
อีก3คิว4
ครับเฮียโอเคกรอบรอบนุ่มในนะครับเฮียมาอีกแล้วครับตอนนี้ราคาเหลือ190 บาท
ลูกใหญ่นะ
ตามท้องตลาดเลยเฮีย
ลูกใหญ่นะ
ได้ ค่ะคิวต่อไปใช่ไหมจ๊ะโอเคค่ะ
ลูกใหญ่
พี่บอกว่าคิวต่อไปเอาแบบนี้นะ
โอ้ยอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย
ต่อไปเอาแบบนี้
เอาสาม
จัดให้มีเยอะเลยมีเยอะเลย
จ้ะจัดไปสามลูกนะคะคิวที่สามนะคะ
โอ้โห
อันนี้ลูกนี้นะ
ค่ะ
เดี๋ยวนะพี่นะ มาจากนนทบุรี
ใจเลย มาจากไหนนะครับ
นนท์
นนท์
ก็อยู่เมืองนนท์เราคิดถึงเมืองชล
<laughs> แถวนี้ก็มีเยอะนะทุเรียนมากินถึงนี่นะครับ ต้องของดีจริงๆราคา
นนแตะไม่ไหวแล้วค่ะตอนนี้ เป็นหมื่นไม่ไหวแล้วค่ะ
ยาวเกินนะ กินทุเรียนทีหนึ่งซื้อรถได้ทั้งคันเลยนะมอไซค์ได้คันเลยนะตังค์
เราว่ามาเช้าแล้วนะเนี่ย
ใช่ไหมเฮีย
โอ้โห
มาเช้านี่คนคิวยาวเลยครับ
ราคารถลูกค้าก็เลยโอเคเลยตอนนี้ราคามาตรฐานเลย
ต่อไปคิวที่สามพี่เอาสามลูก
ขนาดกินสวนจันทร์ระยองกันปีนึงยังหมดเป็นหมื่น
เอาเนื้อ
กรอบนอก
เอา
นุ่มใน3 ลูกนะครับ
เอาพี่แทนพี่เขา